โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง SHARKWAVE42 อีกกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ วันนี้เนี่ย เราก็จะมา สอนนะทางด้านการรำ Florentino นะครับผม คือแบบว่ายังไง มีคลิปจะลงอะแล้วตอนนั้นผมจำได้ว่าผมลบคลิปไปแล้วอ่ะโทษ ผมก็ต้องมาสอนใหม่อะโทษนะโอเคครับ ก็ ขั้นแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องรู้แบบว่าเฮ้ย skill ของมันเริ่มต้นก่อนว่าเฮ้ย skill นี้มันทำอะไรได้นะครับผม ก็มาสอนกันเลยนะ จะบอกแบบคร่าวๆแล้วนะฮะก็ skill หนึ่งเนี่ย ก็แบบนี้ครับแล้วก็แบบต่อเนื่องเอ้ยที่ผ่านกูลืม นี่ up ก่อนนะครับเอามาตะ2อันนี้ครับ ก็เข้ามันโหมด ซ้อมนะ ว่าฝึกซ้อมอ่ะเล่นเลื่อนแหละตัวเลย นะครับก็พอมาปุ๊บให้ปิด creep lane แล้วพอบอทเนี่ย มันเดินมาถึงตรงกลางแล้วให้กด AI ปิดอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นกากบาทแบบนี้นะครับผมก็โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็ให้รู้ก่อนว่า skill เนี่ยเอ้ยมันจะแบบว่าเก็บดอกมันจะเป็นแบบ passive skill นะเราตีไปปุ๊บพุ่งคือการพุ่งนะ แล้วก็ skill 2ก็แบบว่าเอาไว้แบบว่าพุ่งอะไรประมาณนี้ต่อ combo กับ skill 1แบบ skill passive อ่ะ ulti ก็แบบว่าพุ่งหนีได้แบบนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับผมก็โอเค นะครับผมก็เดี๋ยวขอ reset ก่อน นะครับตอนแรกๆมาเนี่ย การ ฝึกซ้อมของเราเนี่ยแบบรู้ skill หมดแล้วอ่ะ ขั้นแรกเนี่ยเราก็คือ ให้เราเนี่ยอย่างเช่นถ้าเป็นคนปกติใช่ไหมแบบว่าปาดอก เห็นไหมดอกมันจะไม่ถึงเราเว้ย นะครับผมก็ ถ้าฝึกเนี่ยให้เราฝึกแบบว่าเฮ้ยกะระยะว่าเฮ้ยการปาดอกของเราเนี่ยอย่างเช่นอ่ะผมรู้ละ เห็นไหมของเราจะได้ดอกเลยเว้ย เก็บแล้วได้ดอกเลยทันที นะครับผม ว่า เนี่ยใกล้เกินไปก็ไม่ได้ครับเห็นไหมดู เห็นไหม ต้องพอประมาณและกลางๆครับผม เห็นไหมคือได้เลยปึ๊บปึ๊บแล้วก็ล้ำดอกเลย อ่ะแต่ต่อไปถ้าเราเก็บดอกได้แล้วครับก็ ฝึกครับฝึกลำ เห็นไหมฝึก คืออันนี้ง่ายๆครับ ก็คือ ให้เราปาดอกไปปุ๊บแล้วพอตีปุ๊บให้เราเลือกทิศทางครับเห็นไหมเดินเห็นไหมปุ่มเดินผมจะเดินไปด้วยเห็นไหม อ่ะถ้าเราไม่เดินเป็นยังไงครับก็เป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมเราจะอยู่ที่เดิม นะ ถ้าเดินมันจะเดินไปทางหนึ่งฮะโอเค นะครับผมก็แบบจะเดินไปเนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฝึกไว้ก่อนฝึกให้ช่ำแบบประมาณแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับผมก็พอได้ครับก็ แบบว่า combo กับ skill 2ครับ นะ skill 2ก็แค่ปัดแบบนี้ประมาณนี้นะแต่เราไม่ใช่ combo แบบนั้นนะ คืออันนั้นสามารถเอาไว้เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกอันหนึ่งแล้วนะครับก็ โอเค นะปาดออกไว้ปุ๊บ ตี skill 2ตี skill 2ตี skill 2ประมาณนี้ เอาใหม่ครับ skill 2ตี skill 2ตี skill 2วันนี้ฮะเร็วๆ กด ลดความเร็วก็ได้ 0.25 ไปดู replay เอาเองกันนะครับผมก็แบบนี้ครับ ปึ๊บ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 แบบนี้ครับ นะ พอ combo แบบนี้ได้แล้วครับผมก็ ลองรำดูครับลองรำไปเรื่อยๆแบบลองรำว่าเฮ้ย บอกว่าเฮ้ยรำได้แล้วก็ลองรำไปเรื่อยๆครับลองเปลี่ยนทิศทางก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนทิศทาง แบบไปฝั่งซ้ายบนไปเก็บซ้ายบนก่อนแล้วค่อยไปสั่ง ซ้ายขวาด้านข้างครับ นะ เนี่ยไปทิศทางไหนก็ได้ครับนี่ไหมโอ้ยเครื่องค้างโทษครับก็ประมาณนี้ปั๊บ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 แบบนี้ครับ นะของผมก็บอกเฮ้ยไม่ของชิ้นนี้นะ <laughs> อย่าออกอันนี้ผมเคยลองแล้ว แต่เครื่องมันกระตุกผมก็เลยลงไม่ได้โทษทีนะแต่ผมลองแล้วแม่ง โอ้โหลดความประพฤติกูเลย <laughs> น่าโดน report เลยนะครับอย่าหาทำนะฮะนั่นนะผมก็ ถ้าใครอยากรู้ว่าเอ้ย rune พลังแฝงหรือ item อะไรเนี่ย ก็ไปดู นั่นแหละคลิปนั่นน่ะผมแปะไว้ให้ดูนะครับ แปะไว้ นะครับก็อย่าลืมไปดูนะ ก็ขึ้นทางด้านซ้าย ทางด้านขวาบนนะ นี่ตรงอะไรวะการตั้งค่าตรงเนี้ย ตรงร้านค้าตรงเนี้ยเนี่ย ลองกดเข้าไปดูครับว่า เฮ้ยอันเนี้ยผมสอนว่ามันเป็นยังไง ตอนที่ผมเล่นผมจะก็ อย่าด่ากาก เลยหยอกๆครับผมก็ นะ หรือว่าทำอย่างนี้ก็ได้ครับคือ เป็นอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งสอนแบบนั้นโอเคครับ พอเรารำปุ๊บ พอเรารำปุ๊บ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 แบบนี้ปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วติดต่อครับ เห็นไหมจะต่อ combo ได้ครับแล้วก็รำต่อครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะอันนี้ผมจะไม่ทำต่อเมื่อกี้นี้ นะครับ ก็คือ ulti เนี่ยเปิดได้เลยนะครับพอเปิดปุ๊บเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เราต้องเลือกทิศทางนะเอาใหม่ เราต้องเลือกทิศทางนะครับผมแบบนี้ครับต้องเดินนะถ้าไม่เดินก็เป็นไปแนวนี้ ถ้าใครอยู่ตรงกลางมันนะหรือปัด skill 2เก็บก็ได้ครับ นะ หรือว่ายังไงครับเดินนะครับเดินเนี่ยเลือกควบคุมทิศทางเห็นไหม แล้วก็รำต่อครับ แล้วไปเอาดอกไม้จะได้ passive แล้วก็ตี skill 2เหมือนเดิม combo เหมือนเดิมนะฮะ หรือว่า combo นี้ก็ได้ครับคือแบบ รำดอกไม้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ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 แล้วก็รำต่อได้ครับ อันนี้ครับ นะ แต่ถ้ามีรองเท้าหรือ rune ที่ผมบอกไปในคลิปที่ผมสอนนั่นน่ะสอนเล่นนะ นะ ก็ มันจะมี rune ที่แบบว่า ความเร็วโคตรดีอ่ะถือว่าดีมากเลยนะครับผม ก็ ถ้าบอกว่ากด skill 1 skill 2แบบรำอะไรเป็นหมดแล้ว ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับผมนะ มันจะมีขั้นที่2กันต่อไปนะครับ ก็ อันนี้คือวิธีเทคนิคอันต่อไปนะครับ คือถ้าคุณอยากรำแบบว่าให้สี่ดอกเลยอ่ะก็ทำอย่างนี้ครับ ต้องอยู่ใกล้ๆพอประมาณตรงนี้ครับแล้วก็ต้องมีแบบว่าดาบเรืองแสงนะ คือ passive skill นั่นแหละ ผมจะเปรียบเทียบแต่ละ skin ให้ดูนะ คือ skin หนึ่งเนี่ยไอ skin แบบว่า skin เริ่มต้นเลย นะครับ skin แบบต้นฉบับเลยครับ ก็จะเป็นแบบว่าดาบมันจะเป็นสีแดงๆชมพูชมพูประมาณนั้นครับ ตรงเรืองแสงด้วยนะ แล้วก็อีก skin หนึ่งก็เป็นทางด้าน skin เลยนะที่บอกว่าอะไรวะจำไม่ได้เดี๋ยวผมแปะไว้แต่ละอันแรกนะ ก็ skin สีม่วงๆอะไรวะจักรวาลน่ะก็จะเป็น ม่วงๆ นะครับผม แล้วก็ skin อุลตร้าแมนเซเว่น ก็แบบนี้ครับเห็นไหมจะเรืองแสงถ้าเราบอกว่าไม่มีก็เป็นประมาณนี้ เห็นไหม ดาบไม่มีการเรืองแสงครับ ดาบไม่จะเป็นสีเหลืองเนี่ยเรืองแสง อ่ะเห็นไหมมันจะมาแล้วแป๊บเดียวนะครับผม นะหรือว่าสังเกตง่ายๆก็ตรงนี้ครับเห็นไหม ที่มันเป็นแบบว่า passive skill ตรงเนี้ยเห็นไหม คือพอมีดาบเรืองแสงมันจะพุ่งไปครับนี้ครับ แล้วก็เดินไปทางทิศทางที่เราจะไปนะครับ ก็แล้วแต่นะ ถ้าแบบไม่มีก็เราจะตีปกติไหมทำอะไรไม่ได้ นะครับผม โอเคสำหรับที่คุณมีทางด้าน passive ละคือถ้าอยากรำหรือว่าดอกไม้4 stack เลยนะก็ทำแบบนี้ครับ ยืนอยู่ใกล้ๆปุ๊บอันนี้ทำเร็วๆนะ เดี๋ยว slow ให้ก็ได้ เห็นไหมครับเมื่อกี้ เราจะได้ดอกไม้มา4อันเลยครับเหมือนดอกไม้4อันนะ แต่อันนี้แบบสำหรับบอกว่าไม่มีตัวแบบว่ามีตัวแบบวิ่งมาทางเนี้ยทางพุ่มอ่ะแล้วเราดักพอดี นะทำแบบนี้ครับคือนี้ต้องทำเร็วๆนะ ถ้าแบบว่าทำช้าๆจะไปประมาณนี้ครับ เห็นไหมเราจะได้ดอกมาอีกอันหนึ่ง เราจะได้ดอกมาอีกอันหนึ่งนะ แต่ถ้าแบบทำเร็วๆก็ ขอได้เร็วครับ กด skill หนึ่งครับตี นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับเร็วๆปุ๊บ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 แบบนี้ครับนี่เห็นไหม นะ อันนี้ผมยังอยากลองครับไปหนึ่ง <laughs> โหไม่น่าลองเฮ้ยแต่อยากรู้ว่าทำได้ป่าวะ โอ้ยทำได้ป่าวะไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปหนึ่งไปหนึ่ง โอ้ยโอ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งต้องทำเร็วๆน่าจะไม่ได้ <laughs> ทำทำไมเนี่ย โอ้ยเอ้ยแต่มันพุ่งเร็วไปหนึ่ง อันนี้นี่อยากลอง ประมาณนี้ประมาณนี้ไปหนึ่ง โอ้ยโคตรไกลอะโคตรไกลอะ คนดูเพื่ออะไรมึงเนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรไป เฮ้ยเป็นไปหนึ่ง ก็อีกเทคนิคนึงนะแบบว่าสำหรับคนแบบไม่ใช่ลาก skill แบบเนี้ยแบบผมเนี่ย นะครับผมแบบว่าแบบกด skill เอาอ่ะเนี่ยกด skill เอาไปเนี้ย เนี่ย นะครับผม ก็คือให้เราเนี่ย เช่นเราอยู่กลางๆกับตัวละครได้ไหมประมาณนี้ปึ๊บ ให้เรากด skill 2แล้วก็ skill 1เห็นไหมแล้วเราได้ครับ มันเหมือนเป็นการล็อกอ่ะ ขัดให้ความเร็วของตัวละครที่เราจะเอาเนี่ย ช้าลงหรือ stun ฮะ บางครั้งก็ stun นะบางครั้งก็ slow นั่นแหละ นะครับ ทำให้เรากด skill 1เนี่ยต่อได้ครับ เห็นไหม ปิ้ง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  ปิ้ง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  ปิ้งโอ้ยพอพอพอ นะครับผมก็เราไป ดูการฝึกซ้อมอีกอันหนึ่งแล้วนะโอเคเดี๋ยวตัดแป๊บ โอเคครับผมก็มาแล้วนะครับผมก็พอมาตรงนี้เนี่ยพอเราออกมาจากการฝึกซ้อมตรงนั้นนะครับก็ให้กดมาโหมดปกติครับผมก็ กด สร้างเกมก็ได้ครับสร้างเกมแล้วก็ 3-3 ครับ นี่ แล้วกด3บอท5บอท3ตัวแต่ผมจะไม่เล่นให้นะครับผมให้เราเนี่ยลองไปรำครับ ก็อาถ้าเกณฑ์ที่ดีๆก็ต้องเกิน30คิวขึ้นไปครับหรือว่า แบบดีสุดๆก็50อ่ะ ถ้าตายก่อนแล้วบอทไม่จบป้อมเราก็ประมาณนั้น <laughs> นะครับหรือว่าบางคนแบบว่าอยากแบบลองง่ายๆก่อนก็ได้ก็คือ 1-1 กับบอทก่อนนะครับผม ก็ฝึกไงฝึก ว่าหรือว่าไปฝึกทางด้านโหมดแคมป์ฝึกก็ได้ฮะไปให้บอทมันเดินก็ได้เดินแล้วก็ตี skill ประมาณนั้นครับ หรือพอคุณฝึกแบบโหดได้แล้วก็ได้ที่แล้วประมาณนั้นนะครับก็ ลองไปกด55เล่นกับคนนะครับหรือว่าโหมดจัดอันดับถ้าโหมดจัดอันดับเนี่ย เราต้องแบบว่ารู้สึกแบบตัวเองกล้าแล้วกล้าเล่นแบบว่าเก่งมากๆนะครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยกูเจอใครเปิดเลยนะไม่ใช่แบบนั้นนะ นะครับ คือแบบว่าประเด็นขอลดเสียงก่อน เสียงดังมากเลยอะนะแบบไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย ไปเจอใครเนี่ยเฮียเปิดเลยไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมันวิ่งมาหาพุ่มกูนะเปิดเลยไม่ใช่แบบนั้นนะ ไม่ใช่แบบว่ามันจะมีตัวซ้อนมานะไม่เอาแบบนี้นะ ให้เราคิดก่อนนะฮะ <laughs> ก่อนเปิดนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยโหดเกินไปเว้ยกูรับแม่งเลย เดี๋ยวก็โดนตัวขัดอะไรเยอะหายเลย เจอเช่นเราเจออาริเตอร์อารัมเนี่ย นี่อาริเตอร์ตัวเนี้ยตัวคนแบบเพิ่งเล่นเนี่ย ครับ ตัวไหนวะ หายไปไหนวะเอานี่ตัวนี้นี่ ครับอย่างเช่นเราเจอตัวเนี้ย คือมันพอมันใช้ skill ulti ปุ๊บเรียบร้อยครับทำอะไรไม่ได้ นะครับหรือว่าเจอวีล่าครับ ผมเคยเจอนะ skill 2มันแล้วก็ ulti combo ไปเจอกูตายเลยแป๊บเดียว นะครับผม นะ <coughs> โอเคครับก็ อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่อันตรายที่สุดนะครับ อันตรายหรือว่าไม่อันตรายวะคือตัวนี้ครับอาหรับ นี่ นะครับ คือผมบอกเลยถ้าเจอเรียบร้อยนะครับผม ก็อย่าให้เจอเลย ไม่เถื่อนเกินนะฮะ เฮ้ยผมลืมบอกไปว่า ulti ฟอเรนเนี่ยพอกดไปปุ๊บมันจะมีขีดด้านบนปะ ไม่รู้อ่ะพอบอกว่าขีดมันหมดหรือว่าเลือดมันจะเด้งมา อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อโอเคครับผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งแล้วนะคือศัตรูเนี่ย ดังกล่าวจะถูกลดเกราะลง 15% ครับถือว่าดีมาก แล้วพอ โอ้แล้วพอตีไปปุ๊บเนี่ย อัตราฟื้นฟูจากการแทงจะเพิ่มขึ้น 100% ครับ นอกจากนี้ ป้องกันสถานะจากคนอื่นเห็นไหมครับคือละสถานะด้วยนะครับผมโคตรดีเลยนะครับผม และได้ความ เสียหายจากพวกเขาเบาลงโอ้โหโกงจัดๆนะครับผมแต่ซีซั่นหน้าก็ไม่รู้อะ ผมเห็นไปดูมาว่ามัน buff เอ้ยมัน nerf นั่นแหละ นะ ก็ ถ้าคุณไม่เล่นซีซั่นนี้ก็จบแล้วนะครับซีซั่นนี้ถือว่าโกงไหมโกงนะครับผม แต่ต้องรำเป็นนะรำไม่เป็นก็จบแล้ว เอ้ย ส่วนที่รำเป็นเนี่ยก็ต้องปาให้แม่นด้วยนะปาไม่แม่นก็จบอะ ว่าปาไม่โดนปุ๊บ ฝ่ายข้ามบอก ปาไม่โดนเหรอ มันก็สวนมานี่ครับรอเลยครับหนี นะ โอเคครับผมก็ ประมาณนี้ครับในการเล่นของได้ฟอเรนนะ ถ้าผมผิดพลาดหรืออะไรไปก็ขอโทษเลยนะครับผม นะคลิปนี้น่าจะไม่มีใครยามหรอกเนาะ ไม่รู้อะนะ ก็ ถ้าอยากให้ บอกอยากให้ตัวเองเก่งก็ดูคลิปผมไปเรื่อยก็ได้นะจริงๆนะ หรือแบบอยากให้เพื่อนๆแบบคนที่แบบเล่นฟอเรนเพิ่งเล่นนะ แชร์ไปให้เพื่อนก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยไปแล้วนะครับผม ก็ ไปละ
5, 6, 7, 8.
Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.